สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็มาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto เช่นเคย และวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Sprocket ที่ทุกคนต่างรอคอย ซึ่งความเป็นจริงแล้วที่จริงทางนี้ จริงๆตั้งใจว่าจะไม่อัด Sprocket เพราะว่า ทางนี้มีปัญหาในการพยายาม ทำให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นของ beta ที่มันเป็นเวอร์ชัน 0.127 แต่ว่าทางนี้ไม่ประสบความสำเร็จไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรน่าจะเพราะ ด้วยความงี่เง่าในด้านโปรแกรมเมอร์ของผมเอง ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าโอเค เราไม่ทำแล้วก็ได้ เราจะมาเล่นในเวอร์ชั่นที่คนทั่วไปเขาเล่นกันก็ได้ ทางนี้ก็เลยยอมแพ้ละกันแล้วก็มาเล่นในเวอร์ชั่นปกติ แทนที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น beta ซึ่งมันจะมีอะไรที่มันดีกว่า และมันก็จะ bug เยอะกว่าด้วย แต่ช่างมันละกันเรื่องนั้นไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวรอครั้งหน้าละกัน โดยวันนี้ก็มาอยู่กับ Panzer I Ausf.B with 7.5 cm StuK 40 ซึ่งเจ้าตัวรถคันนี้มีเพียงคันเดียว ซึ่งคันนี้ผมยืนยันได้ว่ามีจริงเพราะว่ามีภาพถ่าย ซึ่งสร้างโดยจักรวรรดิไรท์ที่ 3 หรือเยอรมันไรท์นั่นแหละ เป็นช่วงปีสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็คือช่วงปี 1945 โดยรถถังคันนี้ออกมาในช่วง จะเป็นภาพถ่ายช่วงประมาณเดือนสุดท้ายของเยอรมัน ที่กำลัง รบแพ้ทั้งสหภาพโซเวียตและก็ ทางตะวันตกสหพันธมิตรนั่นแหละฮะ เนื่องจากเยอรมันขาดทรัพยากร และก็ยังสูญเสีย manpower ก็คือกำลังพลในการรบ สงครามที่ค่อนข้างยาวนานและก็ดุเดือดทำให้ทางเยอรมันต้องหาทางดัดแปลงสิ่งที่พวกเขามีเพื่อให้เหมาะและทันสมัยและก็สามารถต่อกรกับรถถังของศัตรูได้ ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เยอรมันมีค่อนข้างเยอะและมันก็แสดงให้เห็นว่ามีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับรถถังก็คือปืนแพ็ค40 ของเยอรมัน ซึ่งแพ็ค40 เป็นปืน anti-tank gun หรือปืนต่อต้านรถถังที่ ค่อนข้างหนักมากโดยหนึ่งกระบอกมันจะหนักเกือบรู้สึกจะเกือบตันหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคครับ1ตัน1ตันจริงๆ เป็นปืนต่อสู้รถถังที่หนัก1ตัน ซึ่งด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะทำให้การเคลื่อนย้ายมันค่อนข้างลำบาก ซึ่งแน่นอนว่าทางเยอรมันก็รู้ปัญหาเรื่องนี้ดี ซึ่งเยอรมันก็เลยมีการดัดแปลง ซึ่งเราก็มักจะเห็นติดอยู่บนตัวรถถังเก่าๆ ก็อย่างเช่น การนำแพ็ค40 ไปติดอยู่บนรถถัง Panzer 38T ก็คือตระกูล Marder นั่นแหละฮะที่เรารู้จักกัน โดยในครั้งนี้เยอรมันได้นำรถถัง Panzer I รุ่น B ซึ่งตัว Panzer I รุ่น B เนี่ยเป็นรถถัง ที่ สร้างมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกแล้ว ซึ่งอาวุธประจำตัวที่มันติดมันมีแค่ 7.92 มม.ซึ่งเป็นปืนกลแท่นคู่ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพนิดหน่อยในช่วงต้นสงครามโลก แต่หลังจากการรบจากฝรั่งเศสก็เริ่มที่จะหมดประสิทธิภาพไปเรื่อยๆ เพราะว่ารถถังเกราะมันหนาขึ้น แล้วก็ 7.92 นี่มันเริ่มยิงรถถัง ไม่ใช่เริ่มยิงรถถัง ยิงรถถังไม่เข้าด้วยซ้ำไป ทำให้เยอรมันเปลี่ยนหน้าที่ของ Panzer I จากรถถังที่ใช้โจมตีมาเป็นรถถังในการฝึกซ้อม แต่เมื่อในปี 1945 เนื่องจากว่าเยอรมันสูญเสียทรัพยากรจำนวนมาก และเยอรมันก็ไม่สามารถเริ่มที่จะไม่สามารถทดแทนได้แล้ว เยอรมันจึงเริ่มมีความคิดที่จะนำตัวของ Panzer 1B มาติดกับปืน 75 มม แพ็ก 40 ซึ่งมีการใช้ให้เห็นในช่วงป้องกันเบอร์ลิน ในการสู้เบอร์ลิน ก็คือช่วงปี 1945 ก็คือเดือนสุดท้าย แต่น่าเสียดายที่ว่าเอกสารดีไซน์ไม่หลงเหลืออยู่มาจนถึงทุกวันนี้แล้ว ซึ่งเชื่อว่า น่าจะถูกทำลายไปในช่วงสงครามทำให้ข้อมูลที่จะพูดถึงตอนนี้ก็จะมีพื้นฐานมาจากเฉพาะรูปภาพกับเอกสารบางอย่างเท่าที่ผมสามารถหาบนอินเทอร์เน็ตได้ละกัน แต่ต้องน่าเชื่อถือด้วยนะ ผมไม่ได้ใช้บนวิกิพีเดียด้วย ผมต้องไปพึ่งเว็บอื่นเอา โดยเท่าที่รู้มาก็คือในช่วงของตัวถังก็คือตัวถัง Panzer I จะไม่มีการดัดแปลงอะไรเสริมพิเศษเลย เท่าที่ดูจากในรูปภาพ ยกเว้นก็แต่ว่ามีการถอดป้อมออกแล้วก็ตัดช่วงของตัวถังบางส่วนที่เป็นช่วงของที่อยู่ของ คนรถถังก็คือคนขับกับผบ.คือ gunner ในคันเดียวกัน ซึ่งก็ตัดออกไปเลย ส่วนช่วงล่างก็ น่าจะไม่มีการเปลี่ยนเช่นเดียวกัน เพราะว่าก็ยังมีรถวิว5ล้อเหมือนเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์ผมก็คิดว่าน่าจะยังใช้เครื่องยนต์ น่าจะเป็นเครื่องยนต์เดิม แต่ก็คิดว่าอาจจะมีดัดแปลงให้เป็นเครื่องยนต์ที่อาจจะดีกว่านี้ แต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าในภาพถ่ายมันก็ดูเป็นเครื่องยนต์ Panzer I เหมือนเดิม ผมก็เลยบอกไม่ค่อยถูก แต่ตัว superstructure ก็คือตัวของโครงสร้างรถถังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัดช่วงเกาะด้านหลังออกไป ตัดเกาะป้อมออก ไม่ใช่ตัดเกาะป้อม ยกป้อมออกไป ตัดแผ่นเกราะด้านบน แล้วก็ด้านหลังออกไป เพื่อให้เปิดเป็นตัวถังเปิด เพื่อที่ว่า ตัวของรถจะได้มีส่วนที่สามารถรับแรงดีดของปืน 75 มม.ได้ ในส่วนของเกราะน่าจะเป็นเกราะเหมือนเดิม ก็คือน่าจะหนาประมาณ 13 มม.อย่างหนาสุดจากด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างน่าจะ 13 แล้วก็ด้านล่าง 5 น่าจะเหมือนเดิมเลย ยกเว้นแต่ส่วนเกราะด้านบน ซึ่งเชื่อว่า ทางตัวผมนะ เชื่อว่า ตัวของเกราะด้านบนน่าจะ เราจะเรียกว่าไงดี น่าจะถอด ป้อมออกแล้วก็เพราะว่าเสริมแผ่นเหล็กใหม่ก็น่าจะเกราะน่าจะบาง น่าจะประมาณ 4-5 มม.ได้ แต่ส่วนอาวุธหลักนี่คือดัดแปลงจริงเลย เพราะว่าส่วนของอาวุธหลัก เป็นปืนที่ เอาจริงๆมันดูเหมือนแพ็ค40นะแต่ว่ามันน่าจะเป็นแพ็ค40รุ่นที่ดัดแปลงที่สำหรับติดให้กับ StuK 3ซึ่ง StuK 3เนี่ยเป็นปืน Assault Gun ในทางของเยอรมันนะฮะเป็นปืน Assault Gun หรือปืนใหญ่จู่โจมนั่นแหละเป็นหนึ่งในรถถังปืนใหญ่จู่โจมที่ดีที่สุดซึ่งเชื่อว่าน่าจะเอามาจากรถถังที่เสียหายแล้วก็มาใส่ดื้อๆเลยผมคิดว่าอย่างนี้ ซึ่งถ้าสมมติเอาตามพื้นฐานก็น่าจะเป็นรุ่น 7.5 เซน StuK 40L 48ซึ่งน่าจะถอดมาจาก StuK รุ่นสุดท้ายก็จะเป็น StuK 3G ในส่วนของความคิดผมนะครับ ในส่วนของกระสุนก็น่าจะเป็นกระสุนของ StuK เลยก็ด้วยความเร็วกระสุน790 เมตรต่อวิโดยกระสุนเจาะเกราะก็น่าจะเป็น PZ.GR.39 ก็คือรุ่นปกติทั่วไปเลยซึ่งสามารถเจาะเกราะได้ 85 มม.ในระยะ 1 กิโลเมตรนอกจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรดัดแปลงมากแล้วในส่วนของลูกเรือน่าจะต้องการอย่างน้อย 3 คนก็คือพลขับก็คืออยู่ในตัวถัง และก็พลปืนน่าจะเป็นผบ.ด้วย แล้วก็อีกคนนึงก็น่าจะเป็นพลบรรจุ เท่าที่ผมคิดนะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่ามันค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าแผ่นเกราะที่อยู่ด้านหน้าของตัว Panzer I 75 มม.นี้ น่าจะเป็นแค่แผ่นเกราะที่กันสะเก็ดระเบิดเฉยๆดังนั้นมันก็ไม่น่าจะหนาเกิน 6-8 มม.ซึ่งมันก็ทำให้ลูกเรือมีความเสี่ยงสูงที่สามารถโดนยิงจากแท่นปืนของตัวเองได้ด้วย แต่ถ้าถามว่าใช้ในการรบจริงไหม พูดได้ค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าไม่ค่อยมีคนรู้ประวัติสักเท่าไหร่เพราะว่าพื้นทั้งหมดที่มีแล้วก็ข้อมูลที่ผมพูดมามันมีแค่ภาพถ่าย คิดว่าอย่างน้อยเป็นไปได้มากสุดคือการรบที่เบอร์ลินนั่นคือภาพถ่ายสุดท้ายเพราะว่าในภาพถ่ายแสดงให้เห็นถึง Command Tower หรือศูนย์บัญชาการที่อยู่ในเบอร์ลินซึ่งทำให้เราสามารถรู้ว่ารถถังคันนี้ก็คือ Panzer I ที่เราเห็นอยู่นี้เคยถูกใช้งานในเบอร์ลิน โดยดูจากภาพตึกข้างด้านหลัง และก็โดยดูจากสะเก็ดระเบิดและก็ภาพด้านหลังแล้วก็การบีดซึ่งแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้อย่างน้อยต้องเคยยิงอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งหรืออาจจะถูกใช้ด้วยก็ตามแต่ตีนตะขาบที่หายไปก็เลยคาดว่าน่าจะยังไม่พร้อมใช้งานและก็ปล่อยให้ทิ้งไว้นั้นเป็นแท่นปืนสำหรับยิงเลย ในส่วนของซากแน่นอนว่าก็หาไม่เจอเหมือนกันซึ่งก็อาจจะถูกย่อยไปแล้วหรือไม่ก็ถูกทำลายในสนามรบจนไม่เหลือซากนั่นเลยฮะซึ่งนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วที่ผมสามารถหามาได้โดยความรู้สึกของผมมันมีตัวของ Panzer I 75 มม.
เป็นรถถังที่ ดูค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ ดูน่าจะใช้งานยากเพราะว่าเนื่องด้วยการดัดแปลงปืนที่ เป็นรุ่นที่ต้องใช้กับตัวถัง Panzer III แล้วดัดแปลงมาอยู่ใน Panzer I มันอาจจะทำให้ ตัวถังของ Panzer I มี แรงเครียดที่มากจนเกินไปจนทำให้มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แล้วก็ทำให้ตีนตะขาบแตกออกมาได้นั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะ แล้วผมก็คิดว่าแรงดีดของปืนมันก็น่าจะมากเกินกว่าที่ตัวถังของ Panzer I น่าจะรับได้ด้วยแต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าจะจริงหรือเปล่า ในส่วนของเกราะก็ แทบจะกันอะไรไม่ค่อยได้เลยนอกจาก กันได้มากสุดคือปืนเล็กยาวปืนเล็กยาวก็คือ Mosin Nagant หรือไม่ก็ SVT-40 อะไรพวกนั้นถ้าเป็น DP น่าจะเริ่มกันไม่ได้แล้ว พูดง่ายๆก็คือเกราะมันก็แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไปซึ่งแน่นอนว่าการใช้ต่อให้ใช้แบบเป็นแนวป้องกันแบบไม่เคลื่อนที่อ่ะมันก็เหมือนกับฆ่าตัวตายอยู่ดีในความคิดของผมนะ เพราะว่า ตัวของรถมันก็ค่อนข้างสูงด้วยมันก็ไม่สามารถพรางตัวได้ค่อนข้างง่ายเช่นเดียวกัน นั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วสำหรับ Panzer I Ausf.B with 7.5 cm StuK 40 ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ผมก็ได้มาจาก Tank Encyclopedia แล้วผมก็ต้องไปหาข้อมูลจากที่อื่นมาด้วย จริงมันก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจอยู่นะแต่ผมว่าไม่น่าจะไหวหรอก แล้วก็มันทำให้ผมนึกถึง T3488 ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าในวันหลังละกันนะฮะวันนี้เราก็มาเริ่มก่อสร้าง Panzer 1 กันเลยดีกว่า โดยอันดับแรกที่เราต้องการเลยคือเราต้องการตัวถัง Panzer 1 เสียก่อน ซึ่งตัวถังของ Panzer 1 เอาตรงๆมันอาจจะดูเหมือนสร้างง่ายนะแต่จริงๆมันสร้างไม่ค่อยจะง่ายเพราะสักเท่าไหร่ด้วยนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างยากพอสมควรแต่อันดับแรกเลยก็คือเราต้องลดมิติของตัวรถถังก่อน ดังนั้นเราก็ต้อง หรือว่าเราจะใช้ Freedom Hall เอา Hall นี้ก็ได้ละมั้งใช่อันนี้ได้อยู่ เราก็จะดัดแปลงไม่ใช่ตรงนี้เราจะใช้เฟส เสร็จแล้วเราก็จะลดขนาดของด้านข้างตรงนี้ ก็ด้านข้าง ไม่ใช่ตรงนี้เราจะลดขนาด เดี๋ยวเราตัด ตีนตะขาบออกไปก่อนละกันเดี๋ยวเราไปที่ mobility แล้วไปที่ track ก่อนไม่ใช่ไป frontal ตัวบังโคลนเราขอตัดออกก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดัดแปลงกันทีหลัง ตัวถังของ Panzer 1 มันค่อนข้างยากเลยแฮะทางนี้ก็ไม่ค่อยชอบวาดสักเท่าไหร่ด้วยสิ แต่ต้องเป็นตัวถังแบบเรียบตรงดังนั้นเราก็น่าจะลด ช่วงของตัวถังให้มาอยู่ในช่วงประมาณนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเสริม ช่วงของตัวถังด้านบน ก็ เท่าที่ดูจากในภาพ เดี๋ยวเราค่อยดัดแปลง funnel ทีหลังละกัน แต่ว่าเราจะดัดแปลงช่วงตรงนี้เสียก่อน แต่เดี๋ยวเราจะลดขนาดของตัวถังก่อน Panzer I คันค่อนข้างเล็กนะฮะ ผมบอกไว้ก่อน ไม่ใช่ตรงนี้ ลดขนาดต้องขยายขนาดของ Sprocket นิดหน่อยหรือเปล่า ไม่ใช่ต้องลดต่างหาก โทษที ต้องลดขนาดของ Sprocket นิดหน่อย ลดความสูงนิดนึง ขยับมาด้านหน้า ตัวของล้อรถวิวนี่ต้องไม่ใช่ตัวรถวิว ตัว idler ไม่ใช่ตัว idler จำผิดอีกละ ตัวของอะไรนะ return wheel return roller แล้วเดี๋ยวเราค่อยลดขนาดของตีนตะขาบด้วย เพราะว่า Panzer I ตีนตะขาบมีขนาดตีนตะขาบที่ค่อนข้างเล็ก ดังนั้นเราก็จะลดความกว้างของตีนตะขาบ แล้วก็ เดี๋ยวลด ความใหญ่ของตัว dealer idler ด้วย เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็ตัวของ road wheeler เราจะ มีช่องว่างไม่ใช่ตรงนี้ เราจะลดขนาด เราจะเพิ่ม space เข้าไปของแต่ละช่องว่างนิดหน่อย ล้อด้านหลังถูกแล้ว ตัวของเมาส์ตัวนี้ก็ได้ จริงๆ มันไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ก็ได้ ในส่วนของ Sprocket Mount อันจริงๆก็ไม่ค่อยรู้นะ เพราะว่าในนี้มันไม่มีตัว Sprocket Mount ที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรละกัน จริงใช้ตัวนี้ก็ได้แหละ แล้วเดี๋ยวเราดัดแปลงก็คือเก็บตัวของช่วง Sprocket ก็คือช่วงขับเคลื่อนด้านหน้าเอา แล้วต่อไปก็คือดัดแปลงตัวถังช่วงนี้เนี่ยแหละที่ค่อนข้างยากละ ก็ประมาณ1ใน3ของตัวรถถังด้านหน้าก็น่าจะประมาณช่วงนี้ และเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมุม เราจะดึงมาด้านหน้าตรงนี้ และเดี๋ยวเราจะดึงช่วงด้านหลังตรงนี้ให้ถอยไปด้านหลังอีกหน่อย และเดี๋ยวปรับช่วงของตรงนี้ให้มาเก็บตรง sprocket เอาก็ได้ และเดี๋ยวเราค่อยดัดแปลงโดยการ เสริมให้มันเป็นแผ่น เป็น3ช่วง ก็คือไม่ให้มันตรงเพงจนเกินไปนั่นแหละฮะ พูดง่ายๆ เดี๋ยวเราจะปรับมุมช่วงตรงนี้ ทั้งสองด้านเลย ให้มันหันไปทางด้านหลัง เราจะ extend แผ่นเหล็กช่วงแถวๆตรงนี้เอามา แต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นว่าเพิ่มขึ้นมาสูงมาก เพื่อที่ว่าตรงนี้จะเป็นฐานสำหรับยิงปืนสำหรับติดปืนใหญ่ แล้วก็จะ extend มาอยู่ประมาณช่วงตรงนี้ เพราะว่าช่วงด้านหลังนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์อยู่ ก็คือช่วงของ1ใน3ของด้านหลังตรงนี้ ประมาณนี้ก็ได้อยู่ แล้วเดี๋ยวด้านหลังนี้เดี๋ยวเรามาจัดการทีหลังละกัน แล้วคือฐานยิงปืนใหญ่ รถถังคันนี้สร้างฐานยิงปืนใหญ่ยาก เพราะว่าเกมนี้เราไม่สามารถเขาเรียกว่าไงดี เราไม่สามารถ ติดฐานยิงปืนอย่างเดียวดื้อๆได้ ดังนั้นเราก็ต้องดัดแปลงเอาเอง ซึ่งเราก็จะลดขนาดก็คือเราต้องลดขนาดไอ้ตัวคิ้วนี้ก่อน เราจะได้มองเห็นอะไรง่ายๆหน่อย ผมบอกตรงๆเลยช่วงฐานยิงนี่มา นี่แหละที่มันยากที่สุดละ ผมไม่ค่อยอยากจะสร้างฐานยิงเลย ผมนึกไม่ออกจริงๆเลยฮะว่าผมจะสร้างยังไงดี ผมกำลังใช้ความคิดอยู่ขอเวลาสักเดียวนะครับ มันยากมากเลยในการสร้างฐานยิงเนี่ย ต้อง split แบ่งเป็นช่วงค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยตอนนี้ ด้านหน้านี่ก็จะทำมุมถอยมาด้านหลังนิดหน่อย แล้วก็เราด้วย ซึ่ง พวกเราสี่แท่นนี้เราก็จะต้อง ทำมุมเอียงมาด้านหลังนิดหน่อย เราก็จะได้เป็นฐานยิงแบบ เรียบง่ายสุดๆแล้ว นี่คือฐานยิงละ สมมุติเราวางไว้ก่อนนะ มันก็เหมือนอยู่นะ มันก็เหมือนอยู่นะ เอาตรงๆนะ มันก็แค่คล้ายๆอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะลดขนาดของ ความหนาของเหล็กสองด้านนี้ออกไป โอเค เราก็มีฐานที่ทำคล้ายฐานยิงปืนแล้วในระดับหนึ่ง แค่ระดับหนึ่งนะ นี่ยังไม่เสร็จ เพราะว่ามันยังเหลือเยอะเลย น่าจะต้องใช้ทั้งหมด 3 step ที่จริง 2-3 step ก็พอแล้วแหละ เราก็จะ extended barrel extended barrel 1 อันนี้น่าจะไม่ถึง 1 เมตร น่าจะลดสักหน่อย น่าจะสัก 70 ก็ได้มั้ง โอเค งั้นก็ต้องเสริม อีกหน่อยนึง แต่ว่าก็ 20 20 ค่อนข้างรู้สึกภูมิใจนะที่สร้างตัวฐานได้ แต่ว่าหมุนได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งละกัน <laughs> เพราะคิดว่าทางนี้คิดว่าไม่น่าจะหมุนได้อะ ตอนนี้เราได้แท่นปืนแล้วก็เหลือแค่แท่นเกราะด้านหน้าละกับ ฐานยิงด้านหลัง ไอ้ฐานยิงด้านหลังนี่โคตรไม่อยากจะแก้เลย เพราะมันยากที่สุดละ เดี๋ยวเราก็ ที่เหลือก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ มุมจากด้านหลังด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องแก้นิดหน่อย แต่ว่า viewpoint ด้านหลังนี่สิ viewpoint ด้านหลังติดไม่ได้ งั้นก็ต้อง ไปแก้ point ตรงนี้อีกแล้ว แล้วก็ช่วงของเครื่องยนต์ ไอ้ช่วงของเครื่องยนต์นี่โคตรจะไม่มั่นใจเลยแฮะ แต่มันก็น่าจะเป็น Panzer 1 มันก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ ที่เหลือก็เป็นแค่โครงสร้างด้านหลังของรถถัง ซึ่งไม่ค่อยสำคัญเลยละ ก็ไม่เป็นไรละกัน ลืมไอ้เครื่องยนต์ด้านบนนี่ว่าไอ้ตัวเว้น ก็ที่เหลือก็เป็น superstructure อะไรส่วนที่เหลือแล้ว เดี๋ยวเราก็จะดัดแปลงกันเองเลยละกันนะฮะ ต่อไปก็คือไอ้ตัวนี้ละ จะเป็นหมุดของรถถัง ซึ่งไอ้ตัว Panzer 1เนี่ยจะเป็นรถถังรุ่นแรกดังนั้นมันจึงมีหมุดค่อนข้างเยอะ เราก็จะ มาวางหมุดตาม จุดสำคัญของรถถังที่ในชีวิตจริงมันติดละกัน ที่จริงเราจะปล่อยให้มันโล่งๆนี้เลยก็ได้นะแต่ไม่เป็นไร เรามาเสริมป้อมกันก็ได้ถ้าอยากจะเสริมป้อมงั้นก็ต้องไปที่ Superstructure ที่จริงเราสามารถ ที่จริงทางนี้ไม่เคยอันนี้เลยนะแต่ว่านี่เป็นวิธีที่เขาจะชอบใช้วิธีในการหลอกก็คือหลอกตัวโปรแกรมเกม ก็คือเราจะมาติดแผ่นตรงนี้ก่อนแล้วก็เราค่อยนำพวก Superstructure พวกนี้มาติดเสริมทีหลัง ทีนี้ก็เหลือแค่ไอ้ส่วนของปืนใหญ่ละไอ้ช่วงตรงนี้ยากโคตรๆเลย ช่วงตรงนี้นี่ยิ่งกว่ายากอะเพราะว่าเราต้องทำตัวของ gun breech ใช่ไหมแล้วก็ต้องทำตัวที่บรรจุด้วยซึ่งทางนี้ก็คงจะสร้างได้ไม่ได้แน่นอน ไม่มีทางสร้างได้เลยอะช่วงของตรงเนี้ยมันยากมากเลย แต่ถ้าเป็นคนที่มีความสามารถแบบมากๆอะเขาทำได้นะ ถ้าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆแต่ว่าทางนี้ทำไม่ได้มันยากเกินไป ไม่ไหวครับ <laughs> ทำไม่ไหวจริงๆไอ้ช่วงด้านหลังทำได้มากสุดคือแค่นี้แล้วนี่คือมากสุดแล้วเท่าที่ผมให้ได้อะถ้าอยากมากกว่านี้ต้องไปหวังคนอื่นแล้วผมทำไม่ได้จริงๆละขอโทษจริงๆ เราต้องลดขนาดน้ำหนักทุกอย่างเลยนะเนี่ยตอนนี้เนี่ย เพราะว่าตอนนี้ ขนาดของมันค่อนข้างใหญ่ มากเลย ตัวถังมันใหญ่เกินแต่เราขับ Panzer One น่ะเราจะทำยังไงให้ตัวถังมันไม่ใหญ่เกินวะถามจริงๆเหอะ เราขับ Panzer One นะเราต้องรู้ตัวด้วยสิว่าตัวรถถังเรามันตัวเล็กขนาดไหนอ่ะ จริงๆเราใช้วิธีหมุนไม่ใช่เหรอเราใช้วิธีหมุนนี่งั้นเราก็น่าจะเสริมพื้นที่ลด bucket space ได้อีกหน่อยนึงเปล่า นี่เกาะเราแบบบางสุดๆแล้วนะเนี่ยนี่คือแบบลดความหนาทุกอย่างเลยอะแต่มันก็ยังเยอะอยู่ดีอะลูกเรือเรากินพื้นที่เยอะอะเราอดทนไม่ได้เหรอวะ มันอีกนิดเดียวเองอะมันอีกนิดเดียวจริงๆอะโอ้ย ยังไม่ได้ใส่กระสุนเลยด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอเนี่ยฮะกูเพิ่งนึกขึ้นได้เรายังไม่ได้ใส่กระสุนเลยด้วยซ้ำนะเนี่ยโอ้ยกูจะทำยังไงกับมึงดีเนี่ย และกระสุนแม่งขนาดโคตรใหญ่เลยนะ75 คูณ 495เนี่ย ไม่มีที่เก็บกระสุนด้วยโอ้โหแม่งโคตรจะ เลวร้ายเลยอะ <laughs> นี่เป็นการสร้างครั้งแรกเนี่ยที่แบบเราสร้างรถถังคันเล็กแล้วมันใช้งานไม่ได้จริงๆด้วยเหมือนในชีวิตจริงเดะเลย เพราะว่าในชีวิตจริงมันก็ใช้งานไม่ได้นะ <laughs> ใส่ไม่ได้อ่ะมันใส่ไม่ได้กระสุนมันใหญ่เกินอ่ะ ทำไม่ได้อ่ะทดลองขับยังไม่ได้เลยอ่ะกระสุนมันใหญ่เกินอ่ะเอาไงดีอ่ะ เกมนี้มันยังไม่มีระบบที่ว่าคนอยู่นอกป้อมไงคนมันต้องอยู่ในป้อมอ่ะคือในความคิดของเกมคือตอนนี้คนอยู่ในป้อมปืนอยู่ในเนี้ยคนมันยัดกันอยู่ในเนี้ยแต่เราทำไม่ได้อ่ะโอ้เสียดายอ่ะ แย่จริงๆเลยอ่ะโอ้หัวร้อน <laughs> รู้สึกเหมือนหัวร้อนหน่อยๆเลยอ่ะโอ้เสียดายมากๆเลย แต่ว่าเรายัดให้ไม่ได้จริงๆ โอ้เสียดายวะ เสียดายจริงๆเลยอ่ะที่ผมไม่สามารถสร้าง ทดลองไม่ได้อ่ะตัวถังมันใหญ่เกินเสียดายมากเลย โอ้ แย่ชะมัดเลยอ่ะ ก็คิดว่าวันนี้คงต้องจบกันแค่นี้ละกันสำหรับเกม Sprocket สำหรับวันนี้ ส่วนตัวผมเสียดายมากเลยที่ผมไม่สามารถทดลองให้ทุกคนได้ดูได้โอ้เพราะว่าป้อมมันพื้นที่มันไม่มีจริงๆอ่ะแต่คันมันเล็กแค่นี้ไงคันมันเล็กแค่นี้จริงๆมันเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่ามันไม่ไหวแล้วเพราะว่า เนื่องจากมันเป็นเกมมันยังมีข้อจำกัดหลายๆอย่างอยู่ก็คือมันไม่สามารถคิดได้ว่าลูกเรือจะไม่ได้อยู่ในป้อมและจะนั่งอยู่ข้างนอก ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ เราไม่สามารถทดลองได้เพราะว่าพื้นที่มันใหญ่เกินแล้วก็เรื่องของกระสุนด้วยเพราะว่าตอนนี้เกมในเวอร์ชันที่ผมเล่นตอนนี้เรายังไม่สามารถวางกระสุนไว้ข้างนอกตัวถังเหมือนกับ เราชื่ออะไรนะ บีสันอะ Storm Panzer 2 อะรุ่นนั้นมันจะมีกระสุนอยู่ข้างนอกนะแต่ว่าเกมนี้ยังทำไม่ได้ เพราะความเป็นจริงในความคิดของผมนะผมคิดว่ากระสุนน่าจะเก็บไว้ข้างนอกเหมือนกับ Storm Panzer 2 หรือที่5ลองกันคันนั้นก็เป็นอีกคันนึงที่มีกระสุนเก็บไว้ข้างนอกแต่ว่าเกมนี้ยังทำไม่ได้ก็ น่าเสียดายจริงๆเลยแต่ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วถ้าถามว่ามันเหมือนไหมมันก็ไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่แต่ นี่มันก็ใกล้เคียงกับคำว่า Panzer 1 ติดปืน 75 แล้วผมก็สามารถทำได้แค่นี้จริงๆก็ เสียใจจริงๆเลยที่ทำไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรละกันว่าคนดูจะไม่ว่าละกันนะที่ผมทำไม่ได้ก็ เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปสำหรับวันนี้กันก่อนละกันนะฮะ ก็ถ้าในวิดีโอหน้าถ้ามีใครอยาก ได้รถถังอะไรที่ อยากได้ก็ลองขอก่อนก็ได้ละมั้งเพราะว่าทางนี้ก็ ไม่ค่อยมีรถถังที่มาสร้างสักเท่าไหร่แต่เป็นไปได้ผมอยากจะให้มันมีข้อมูลว่ามี prototype จริงๆไม่เอาแค่ว่าแบบ อย่างของญี่ปุ่นอย่างไอ รถถังหนักของญี่ปุ่นที่ World of Tank นั่นน่ะพวกนั้นส่วนใหญ่ไม่มีจริงผมเลยจะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าผมทำไม่ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกไม่ค่อยอยากทำแต่เอาเป็นว่าผมจะเก็บไว้พิจารณาละกันนะฮะงั้นวันนี้ผมก็ขอพรก่อนละกันนะสำหรับคลิปวิดีโอ Sprocket วันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะฮะ